สวัสดีครับผม ได้เลียนมาหน่วยพี่น้องเอ้ย โอ้ กินเลียน <laughs> ชวนก็กินเลียน เนี่ยฉีกไม่ออกที <laughs> 7 วันแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มมัน แต่ว่าเนี่ยตายมันหนาแล้ว น่าจะได้กินวันนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ยตายมันออกแล้วพี่น้องเอ้ย มันนี่ เอานะ ปลูกเลียนกันเรา ต้องหัดปอกเลียนก่อนพี่น้องเอ้ย ปอกไม่เป็น เดี๋ยวนู้นใกล้เลียนก็ให้ปอกให้ ก็ไม่รู้ปอกพรือ เจอพี่น้อง เดี๋ยวๆ ออกแล้ว ออกแล้ว ฉีกพี่น้องก็ฉีก ฉีก ออกเลยพี่น้อง ออกเลย โอ้ อาหาร แลตะพี่น้องเอ้ย แม่ยุ่มยุ่มตะพี่น้องเอ้ย เลียนบ้านฉางพี่น้องเอ้ย เห็นไหม อ่ะ อย่า สุดยอดเลยครับ แห้งมาเนี่ย อร่อยพี่น้องเอ้ย 7 วันพอดีว่างอีทุก หวานอร่อยพี่น้อง เคยกินเลียนมาพี่น้อง บ้านฉาง บ้านฉาง